สวัสดีครับ พบกับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่นพิณนะครับเพลงฮักสาวขอนแก่นแบบที่หนึ่งนะครับผมก็เป็นเพลงที่ใช้อ่ะเอาไปประยุกต์ใช้ในลายแห่ลายต่างๆนะครับผมก่อนอื่นผมก็อยากให้ทุกคนนะครับที่จะดูคลิปแนะนำตัวนี้นะครับดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างนะครับขึ้นไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อยากให้ดูตัวอย่างที่ผมเล่นก่อนนะครับเพื่อให้คุ้นเคยทำนองนะครับผมถ้าดูตัวอย่างแล้วนะครับผมก็ไปแกะพร้อมกันทีละวรรคเลยนะครับผม ครับผมเรามาเริ่มแกะวรรคที่หนึ่งไปเลยนะครับผมวรรคที่หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ซอนซอนซอนลาซอนมีซอน ต่อไปนะครับผมวรรคที่สอง ลาโดลานะครับ ต่อไปครับวรรคที่สาม ซอนมีเรมีซอนเร ต่อไปครับผมวรรคที่สี่ นะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเห็นว่าตัวเลนะครับมีขีดนะครับคือเราจะตบนะครับ มีโด ตบมี นะครับผมมีโด ตบมี นะครับผมอ่าต่อไปครับวรรคที่ห้า โดเรมีเรโดลานะครับ ต่อไปนะครับผมวรรคที่หก นะครับลาโดซอนนะครับก็ลาตบซอนเหมือนเดิมนะครับ นะครับลาโดบซอนนะครับผม อ่านะครับมีการตบเข้ามาด้วยนะครับผมต่อไปนะครับผมวรรคที่เจ็ด มีซอนลาโดซอนแต้วนะครับผม อ่าแต้วก็ตบลงมานะครับผม ตบลาโดนะครับผมแล้วก็ควบนะครับ แบบนี้นะครับผม อ่านะครับต่อไปวรรคที่แปดนะครับผมก็ควบมีซอนแล้วก็กอนะครับ แบบนี้นะครับแต้วนะครับ ต่อไปครับผมวรรคที่เก้า นะครับลาโดเลโดลาซอนลามีซอนซอนนะครับ นะครับผมอ่าผมเล่นวรรคที่เก้าต่อกับวรรคที่สิบเลยนะครับผมเราจำยาวเลยนะครับผม นะครับต่อไปนะผมวรรคที่สิบเอ็ดนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมีตบมีตบมีซอนโดนะครับตัวเลที่มีขีดก็ตบนะครับผมมีตบมีตบมีซอนโดนะครับผมต่อไปวรรคที่สิบสองนะครับผม นะครับโดเรมีมีซอนมีเรโดโดเรมีนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ต่อไปวรรคที่สิบสามนะครับก็เป็น นะครับลาโดเรนะครับ ต่อไปนะครับผมวรรคที่สิบสี่นะครับก็เป็น นะครับตัวนี้ก็เป็นมีตบเรนะครับผม มีตบเรนะครับผมต่อไปวรรคที่สิบห้า นะครับมีตบมีตบโดลาโดนะครับ นะครับผมอ่ะมีตบด้วยนะครับตัวเลที่ขีดนะครับ นะครับต่อไปวรรคที่สิบหกนะครับผม นะครับลาซอนลาซอนลามีซอนนะครับ ต่อไปวรรคที่สิบเจ็ดนะครับ มีเรมีเรมีซอนโด ต่อไปนะครับผมวรรคที่สิบแปดนะครับผมอ่าเราจะเล่นวรรคที่สิบแปดได้นะครับเราต้องกอตัวโดในวรรคที่สิบเจ็ดมาด้วยนะครับโด ตบมีตบมีนะครับผม ตบมีตบมีนะครับ โดเรมีเรมีนะครับผมอ่ะอย่าลืมตบนะครับผม ต่อไปนะผมวรรคที่สิบเก้านะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะดีดตัวมีในวรรคที่สิบแปดมาด้วยนะครับ มีตบมีซ่อนเรนะครับ อ่าแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะผมวรรคที่ยี่สิบนะครับเดี๋ยวต่อด้วยวรรคที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับผมก็จะยาวนิดหนึ่งนะครับยี่สิบเอ็ดก็จะต่อไปอีกหนึ่งช่องนะครับจะเป็นมีซอนโดเรมีเรมีเรมีซอนนะครับผม นะครับอย่าลืมนะครับมีตบด้วยนะครับตามเครื่องหมายที่ผมทำให้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมวรรคที่ยี่สิบสองนะครับผม นะครับซอนโดเรมีเรนะครับผม ต่อไปนะครับผมวรรคที่ยี่สิบสามนะครับผม นะครับผม โดโดลาโดมีซอนลานะครับ นะครับอ่าต่อไปนะผมวรรคที่ยี่สิบสี่นะครับผมก็จะเป็นท่อนที่ส่งเข้าลำเพลินนะครับผม นะครับโดลาซอนลาซอนมีเรโดลาซอนลานะครับ อ่านะครับผม ตัวนี้ก็ลงขึ้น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 ลงตบลงนะครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการแนะนำการเล่นพิณนะครับเพลงฮักสาวขอนแก่นแบบที่หนึ่งนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจหนังสือรวมโน้ตพิณหรือว่าสนใจเรียนพิณออนไลน์กับผมแบบตัวต่อตัวนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า นะครับหรือตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ